ยังคงเป็นดราม่ามาตลอดหลังจากที่ครูเต้ยอภิวัฒน์ และขนมศศิกาเลิกกันชาวเน็ตต่างจับตา และมองว่ามีคนรอบข้างแซะมาตลอด ล่าสุดครูเต้ยโพสต์เฟซบุ๊กโทอีอภิวัฒน์บุญแนกขอพูดถึงประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตถกเถียงกันมาตลอดนั้น โดยบอกว่าส่วนตัวเราทั้งคู่คุยกันดีเรื่องลูกไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับขอบคุณคนรอบข้างฝ่ายนั้นที่รักเอ็นดู และคอยดูแลลูกผม เพราะงานผมต้องเดินทางไปหลายจังหวัดทำให้ผม และคนรอบข้างผมไม่สามารถทำหน้าที่จุดนี้ได้ต้องขอบคุณจริงๆครับ จุดประสงค์ของเราทั้งสองฝ่าย ก็เพื่อจะดูแลลูกๆให้เต็มที่ที่สุดแม้ว่าสถานะจะไม่เหมือนเดิม แต่ความเป็นพ่อเป็นแม่เรายังคงเหมือนเดิมไม่มีน้อยลงครับ แต่เรื่องคนรอบข้างแซะเรื่อยมาไม่จบไม่สิ้นสักทีก็เป็นอีกเรื่องครับผมเหนื่อยแล้วครับพยายามเงียบมาตลอดก็เพื่อเด็กๆสิ่งที่ต้องการตอนนี้ มีเพียงแค่อยากเห็นทุกฝ่ายมีความสุขจริงๆครับขอบคุณสำหรับคนที่เข้าใจพวกเรา ส่วนเรื่องบ้านรถสิ่งของต่างๆ ผมจะขอชี้แจงอีกรอบนะครับผมไม่เคยไล่ไม่เคยขอคืนในส่วนที่เขามีบ้านใหม่รถใหม่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เพราะเราต่างก็ทำเพื่อลูก คนรอบข้างฝั่งตุ้ยเราคอยเตือนกันมาตลอดนะครับใจะเย็นกันมามากแล้วจริงๆ แต่ก็โดนแซะมาตลอดที่คนรอบข้างผมออกมาเขาก็คงอยากปกป้องคนที่เขารักบ้างเท่านั้น แต่ถ้าคนที่ติดตามจริงๆ และเป็นกลางมากพอ จะรู้ว่าตั้งแต่จบเรื่องพวกผมไม่เคยเอ่ยถึงฝ่ายนั้นเลยนะครับ มีแค่บางรอบที่โดนแซะหนักๆจริงๆ พวกเราก็มีความรู้สึกครับ ขอโทษถ้ามันดูไม่ดีถ้าเราจะปกป้องตัวเองบ้าง